เฮ้วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ทำอุปกรณ์อยู่
อุปกรณ์อะไรอ่ะ
แม็คโคร
แมคโครสวยมากเลยนะ
Wow.
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
อยู่กับช่อง
โก๊ะปิ๊กกะพี่แอม
เป
โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะครับทุกคน คลิปนี้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมจะพามาดูเลยครับ
รถดำ
โอเคครับ คลิปนี้เราจะมาดูรถดั้มนะครับ นี่เลย คันไหนครับ
อันนี้
โอ้โห <laughs> ชี้คนละทางเลยไอ้ตรงกลางมันคืออะไรทำไมมันไม่เหมือนกับคันข้างๆครับ
อันนี้
ทำไมพี่อัน
ยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ประกอบใช่ไหม
ใช่
โอเค
Okay.
เดี๋ยวเราจะ มารีวิวนะครับรถดั้มคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆดีกว่าเนาะโอเคไหมครับ
โอเค
โอเคนะครับ ก็จะพามาดูนี่เลยนะครับ รถดั้มของเล่นโมเดลคันนี้นะครับ นี่รูปร่างหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็
ก็
ใครสนใจก็สั่งซื้อได้จากเว็บ Lazada กับเว็บ Shopee ได้นะครับ นี่ ราคาก็ประมาณรวมส่งก็500กว่าบาทนะครับ อุปกรณ์ที่ได้ก็จะมี นี่นะครับ หัวรถนะครับ สเกลน่าจะประมาณ1:24ขอโทษนะครับ เล็บดำเพราะว่าทำสีมาเนาะ ตอนประกอบมันมีการทำสีหน่อยนะครับ ก็มีกระจกนะครับ
Okay.
นี่กระจก แล้วก็มีสติกเกอร์ติดหน้ารถมา1ชิ้นนะครับ แบบนี้เลย มีไฟหน้า
มีอันนี้ด้วย
ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่นะครับ แล้วก็มีแชสซี โกปีบอกมีนี่คืออะไรครับ
ล้อ
โอเค นี่คือล้อนะครับ
อันนี้เอาไว้ต่อ
นี่คืออะไร
เอาไว้ประกอบล้อใช่ไหมเนี่ย
มันคือเพลา มันคือเหล็กเพลานะครับ
เอาไว้ประกอบล้อ
แล้วก็มีกระบะ
กระบะ
ทรงแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่า
อันนี้เอาไว้เสียบล้อ
ครับผม แต่ว่าไม่มีฝาท้ายนะครับ
Okay.
คันที่ประกอบแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย
ไปเลย
ไปเลย
แ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูคันที่เราประกอบแล้วก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มาดูใกล้ๆกันเลยเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะพี่แอม
นี่เลย
แล้วก็จะใส่บังฝุ่นนะครับแล้วก็มีแผ่นป้ายทะเบียน
นครราชสีมา
ก็มีไฟ
ข้างหลังเหมือนกัน
ครับป้ายมันต้องเหมือนกันด้านหน้าด้านหลังอยู่แล้วครับโก้ครับ แล้วก็มีไฟนะครับสติกเกอร์ที่เขาให้มาก็มีแค่ไฟกับไฟเลี้ยวนะครับสติกเกอร์ที่เห็นก็คือเราก็ ทำขึ้นกันมาเองนะครับ
ข้างบนอ่ะมันเป็นไฟหัวเก๋ง
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ
มันเป็นเพชร
แล้วก็นี่ครับสติกเกอร์ ฮีโน่แล้วก็700มีที่ครอบปัดน้ำฝนนะครับ
ตรงนั้น
กระจกโครเมียมแบบเดิมนะครับทรงเดิม
คันนี้มันมีโก๊ะปิ๊กด้วย
อ๋อโกปิ๊กบอกจะมีโกปิ๊กด้วยก็มีนี่นะครับด้านบนก็มีไฟหัวเก๋งนะครับตุ๊กตามิชลินสติกเกอร์หน้ารถคือ
โก๊ะปิ๊กกับพี่แอม
ก็จะมีรูปอะไหล่รถนะครับยก
ข้าง
ดัมขึ้นหน่อยครับ
มันมีเป็นรูปแมคโคร
ยกดำขึ้น
ครับนี่ติดตรงน้ำอีกเป็นรูปแมคโครกับโทโบนะครับโกปิ๊กกับพี่แอมเหมือนกัน
ด้านข้างตรงนั้นน่ะมันจะมีตุ๊กตามิชลินอยู่
ครับ ก็จะมี ครับด้านหน้าก็จะมีนี่ครับสติกเกอร์แบบนี้ครับออกแบบเองนะครับสวยงามเลยแอมหันข้างเลยครับ
Okay.
นี่ครับด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับ ไปดูใกล้ๆกันดีกว่าครับนี่
ตามิชลิน3ตัว
ด้านข้างก็จะมีผ้าเหมือนผ้านะจำลองว่าเป็นผ้าสามสีนะครับ ส่วนล้อนี่ครับก็จะพ่นกระทะสีบอลเงินนะครับแล้วก็แต้มสีแดง
ด้านข้างอ่ะมีท้อเท่ๆด้วย
ด้านข้าง มีท้อด้วยนะครับด้านข้างมีท้อด้วยนะครับ ด้านข้างก็มีท่อนี่ครับปาด
พ่อแหลมมาก
เอาไว้เสียบไก่ย่างได้เนาะ
เสียบไก่
มีตุ๊กตามิชลิน
น่าจะอร่อย
เสียบไก่ย่างตายเลย
นะครับ แล้วก็มีนี่ราวกั้น
แล้วกัน
ก็ตรงกระบะดำก็จะมีไฟ
ตรงนี้
จำลองเหมือนไฟเลี้ยวกับไฟแดงนะครับ
เป็นแลมโบเลย
ใช้เพชรติด
แล้วก็นี่ครับมาดูภาพรวมกว้างๆกัน
ตรงกระจกมันจะมีตรงนี้เป็น
ก็ประมาณนี้นะครับ
เชือกประมาณนี้
กระบะก็3 มิตรนะครับติดป้ายรับประกัน3 ปีติดสติกเกอร์รับประกัน3 ปีด้วยขอดูด้านท้ายหน่อยครับ
โอ
แล้
ด้านท้ายก็มาแล้วนะครับฝาท้ายนี่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้แถมมาในชุดเนาะต้องซื้อแยก
ไม่ได้แถมมาให้
ฝาท้ายก็ทำจากพลาสติกนะครับนี่บังโคลน3 มิตรนะครับแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็
Okay.
ดัดแปลงนะครับสติกเกอร์ เพชรนะครับหาได้ตาม ร้านขายของชำทั่วไปนะครับ
ร้านขายของแข็ง
โอเคครับอันด้านข้างไว้อีกข้างหนึ่งครับ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีแค่ราวกั้น บังโคลนก็จะติดสติกเกอร์เชกัวล่านะครับนี่ ด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์ราวสีเหลืองก็ประมาณว่าแถบสะท้อนแสงนะครับ ก็รวมๆก็จะประมาณนี้ครับหันหน้ามาเลย เป็นไงครับโก๊ะปิ๊กชอบไหมครับ
จ้า
ชอบค่ะ
เป็นไงครับทุกคนชอบรถดั้มคันนี้ไหมครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ อีกอย่างนึงลืมบอกไปนะครับพัสดุที่ใช้มันเป็นพลาสติกนะครับทุกคนแข็งแรงนะครับพัสดุ มันไม่ใช่แผ่นพลาสติกนะครับก็ใครสนใจก็เข้าไปหาดูได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็คงต้องลาไปแล้วครับทุกคนอย่าลืม
อันเนี้ยเป็นพลาสติกก็เหมือนกัน
กดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
กดติดตามให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะครับทุกคนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
ย